สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สี่ กรกฎาคมนะคะ คุณได้สามคทากลับหัวส่วนเขาเป็น Wheel Fortune นะคะ ไพ่คุณนะคะสามคทากลับหัวเนี่ยเหมือนกับไม่แน่ใจนะคะ มีความรู้สึกลังเลใจอย่างนี้ก็ได้ตัดสินใจไม่ได้หรือว่าเกิดความไม่แน่ใจไม่มั่นใจในตัวคนรักหรือว่าความสัมพันธ์นะคะ ก็ตัวเขาเนี่ยพลังงานดีมากเลย Wheel Fortune มีความโชคดีเข้ามา ถ้าคุณสองคนคบกันนานแล้วหรือว่าแต่งงานกันแล้วเป็นไปได้เหมือนกันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้คุณไม่สบายใจเนี่ยวันนี้แฟนสามารถแก้ไขตรงนั้นให้ได้นะคะ จะทำให้คุณนั้นสบายใจมากขึ้นนะ มีพลังงาน it is safe for you to love นะคะ แปลว่ามันปลอดภัยที่จะคบกันต่อนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะ จะเป็นแค่คนคุยเป็นแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ Listen to your intuition ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ ในการตัดสินใจเกี่ยวกับความรักนะ